ประเด็นเรื่องดินฟ้าอากาศก็วันนี้วันที่ สิบเก้า แล้วนะครับ พายุฤดูร้อนก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ ก็ต้องไปตรวจสอบในเรื่องของการค้ำยันการโยงผลให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นประกาศเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยา สำหรับประเด็นสาระในเช้าวันนี้ก็คงเป็นประเด็นในด้านของการไว้ปริมาณผลผลิต ทุเรียนต่อต้นเพื่อที่เป็นแนวทางในการประกอบเพราะว่าทุเรียนในสวนของเรานั้นอาจจะมีทั้งที่คุณภาพใบดีอาจจะใบไม่ดีอาจจะเป็นต้นเจ็บป่วยหรืออาจจะมีต้นที่มีผลผลิตดกมากหรืออยู่ปานกลางหรือไม่มีผลผลิต เรื่องนี้ ขอย้อนข้อมูลกลับไปก่อนนะครับว่าใน แนวทางการศึกษาวิจัยของเรานั้นเราพบข้อมูลแล้วว่าการที่เราจะไว้ปริมาณผลผลิตทุเรียนต่อต้น ถ้าเป็นสภาพทุเรียนที่มีใบชั้นเดียวก็เรียกว่ามีความสมบูรณ์ต่ำ ในการที่เราจะกำหนดนั้นเราใช้เส้นผ่าศูนย์กลางคำว่าเส้นผ่าศูนย์กลางคือวัดจากชายทรงพุ่มด้านหนึ่งผ่านลำต้นที่อยู่ตรงกลางไปถึงชายทรงพุ่มอีกด้านหนึ่ง ตรงนี้เราเรียกว่าเส้นผ่าศูนย์กลาง ถ้าคุณภาพใบเรามีแค่ชั้นเดียวคือใบน้อยใบไม่สมบูรณ์ เราสามารถว่าจะไว้ผลผลิตได้ประมาณสามผลต่อเส้นผ่าศูนย์กลางหนึ่งเมตร เช่น ถ้าเราวัดไปสิบเมตรเท่ากับว่าทุเรียนต้นนี้ได้แค่สามสิบผล ถือว่าเป็นอัตราที่เขาสามารถเลี้ยงดูผลผลิตได้ แต่ถ้าในกรณีที่เรามีคุณภาพใบดีปานกลางสมบูรณ์เป็นใบสองชั้น เราก็สามารถที่จะไว้ผลผลิตใน ทุเรียนต้นนี้ได้ โดยใช้อัตราระหว่าง ห้าถึงหก ผลต่อเส้นผ่าศูนย์กลางหนึ่งเมตรเพราะฉะนั้นทุเรียนต้นนี้ก็จะไว้ได้ถึงหกสิบผล ห้าสิบถึงหกสิบ ผล ในขณะเดียวกัน ถ้าเรา มีคุณภาพใบที่ดีหมายความว่าเรามีทุเรียนพื้นสองใบ แล้วแตกใบอ่อนอีกใบในระยะผลเป็นใบสามชั้น ทุเรียนต้นนี้เนี่ยเราสามารถที่จะไว้ผลผลิตได้ตั้งแปด เก้า สูงสุดก็คือสิบผลเท่ากับว่าทุเรียนต้นนี้ ถ้าเรามีใบสามชั้นคือมีใบเดิมสองแตกใบอ่อนอีกหนึ่งในระหว่างผลเนี่ย ตรงนี้สำคัญนะครับเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังในระหว่างมีผลผลิตและเขาแตกใบอ่อนได้ เราสามารถที่จะไว้ได้ตั้งแต่แปดสิบ แปดผลต่อเส้นผ่าศูนย์กลางหนึ่งเมตร เก้าสิบก็คือเก้าผลต่อเส้นผ่าศูนย์กลางหนึ่งเมตรถึงหนึ่งร้อยผล ประเด็นเราต้องเข้าใจต่อไปอีกว่า ถ้าเราไว้ผลผลิตมากล่ะ มีผลกระทบแน่นอนครับเพราะโดยพฤติกรรมเนี่ยในทุเรียนหลากหลายสายพันธุ์ก็ไม่มีอะไรที่จะเท่ากับพันธุ์หมอนทอง เขาจะรวบรวมพลังงานทั้งหมดที่มีอยู่ที่ใบ ตามกิ่งก้านสาขาแล้วเอามาเก็บไว้ที่ผล บางครั้งเขาอยู่จนกระทั่งใบนี่ร่วงหมดเลยนะครับ แต่ผลผลิตทุเรียนก็ยังคงดีอยู่ จนกระทั่งเก็บเกี่ยว เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องมองต่อก็คือว่าผลกระทบ ถ้าเราไว้ผลผลิตในปริมาณที่มาก เกินความสามารถ หลังจากที่เราเก็บเกี่ยวผลผลิตสภาพต้นจะทรุดโทรมทันที ในเวลาหนึ่งเดือน หรือสองเดือน หรือสามเดือน คำว่าทรุดโทรมนั้นหมายถึงเป็นลักษณะใบจะถ่าย อันเนื่องมาจากพลังงานทั้งหมดไปอยู่ที่ผลแล้วตัดไปขาย ภายในต้นไม่มีพลังงานเหลือ ตัวที่จะเป็นตัวกำหนดว่าสิ่งที่เราทำมานั้นถูกต้องมากน้อยเพียงใดอยู่ที่การแตกใบอ่อน ผมเคยเรียนแล้วว่าถ้าสวนใดก็ตามใกล้จะเก็บเกี่ยวถึงวันเก็บเกี่ยวแล้วทุเรียนใบขยับแตกใบอ่อน นั่นคือคุณภาพและเป็นการทำสวนที่ดีที่สุด ทีนี้ถ้าเราตัดไปแล้วภายในเวลาหนึ่งเดือนและเขาแตกใบอ่อนก็ยังถือว่าดีอยู่ ถ้าสองเดือนนี่ถือว่าไม่ดีแล้วนะครับ จริงถ้าสามเดือนนี่เท่ากับว่าอาการหนักหนาสาหัสเลย เพราะฉะนั้นสิ่งตรงนี้จะเป็นคำตอบให้กับพี่น้องเกษตรกรได้ว่าการดูแลจัดการของท่านนั้นดีมากน้อยเพียงใด วันที่เราจะตัดทุเรียนทุเรียนใบแลบอันนั้นคือดีมาก หรือถ้าตัดไปแล้วยี่สิบวันเขาแตกใบอ่อนได้ก็ถือว่าดี หรือถ้าไม่เกินสองเดือนก็ยังพอได้ครับ นี่คือตัวชี้วัดที่เราหลังจากการเก็บเกี่ยว ทีนี้เราต้องมาดูอีกประเด็นหนึ่ง ถ้าเราไว้ผลผลิตมาก การแตกใบอ่อนช้า ฤดูกาลถัดไป ฤดูกาลถัดไปนั้น ต้นนี้ ต้นที่แบกภาระตรงนี้นี่เมื่อทรุดโทรมแล้วนี่นะครับ เขาก็จะออกดอกช้า หรืออาจจะไม่ออกดอก หรือไม่ให้ผลผลิตกับเราได้ นี่เป็นประเด็นที่เป็นเรื่องสืบเนื่องต่อไปอีก ซึ่งเป็นผลกระทบในส่วนของระยะยาว ประเด็นคำถามจากพี่น้องเกษตรกรเขาจะถามว่าแล้วเราจะรู้ได้อย่างไรล่ะ ว่ามันอัตราที่พอดี ในแนวทางนี้ผมมีคำตอบในเบื้องต้นไว้ก่อนเลยครับว่า ให้ดูเรื่องของระยะการพัฒนาใบ ถ้าในระยะที่เรากำลังดูแลผลผลิต ไม่ว่าจะเป็นสามสิบวัน หกสิบวัน เจ็ดสิบวัน เก้าสิบวันเนี่ย ถ้าเขามีการแตกใบอ่อน นั่นหมายความว่าเราเลี้ยงดูมาอย่างดีปฏิบัติอย่างดีและผลผลิตที่อยู่ในต้นก็ถือว่าในอัตราที่พอดี เขาจะแตกใบอ่อนได้ นี่คือคำตอบที่ดีที่สุด แต่เราต้องย้อนกลับมาดูอีกครับว่าผลกระทบ ถ้าในกรณีที่เราให้ผลผลิตน้อย เราก็ทราบดีอยู่แล้วว่ารายได้มันก็สูญหาย อันนี้เป็นเรื่องที่เราทราบกันอยู่แล้ว แต่สิ่งหนึ่งที่ผมกำลังจะนำเรียนต่อก็คือว่า เราก็ไม่ได้ตั้งใจที่ว่าจะให้ผลผลิตน้อยหรอกแต่มันน้อยเองโดยธรรมชาติอันนั้นคือส่วนหนึ่ง หลังจากนั้นอะไรเกิดขึ้นล่ะ ขนาดของผลครับเปลือกจะหนาผลจะโต ก็จะกลายเป็นทุเรียนที่ตกไซส์ น้ำหนักเกินห้ากิโล เราก็จะต้องเบนแนวทางการผลิตไปเป็นทุเรียนแปรรูปเป็นทุเรียนทอด ซึ่งราคาในปัจจุบันก็ดีอยู่อันนี้ก็คือ ช่องทางที่เราทำได้ แต่อยากจะฝากไว้แค่ว่าถ้าผลผลิตน้อยตัดแต่งน้อยเกินไปน้ำหนักมันก็เกินเปลือกก็หนาตีนหนามใหญ่ มันจะไม่ได้คุณภาพตามที่ตลาดต้องการในลักษณะผลสด มันจะไปเป็นตลาดอื่นเป็นตลาด แปรรูปโดยการทอดหรือโดยการแช่แข็งก็แล้วแต่ครับอันนั้นเราจะไม่ลงไปลึก แต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องเข้าใจต่อว่า ในทุเรียนที่อยู่ในสวนของเรานั้น มีต้นที่สมบูรณ์ต้นไม่สมบูรณ์และต้นที่เจ็บป่วยครับหมายความว่าเป็นต้นที่มีอาการรากและลำต้นเน่าหรือต้นที่มีอาการลำต้นเน่า ด้วยความที่ว่าเรานั้นไม่ค่อยมีผลผลิตเราก็ต้องการที่จะไว้ผลผลิตผมเรียนเลยนะครับว่า ทุเรียนที่มีความเจ็บป่วย เราไม่สามารถที่จะไว้ผลผลิตได้เหมือนกับทุเรียนต้นปกติ ผมยกตัวอย่างเช่น ทุเรียนต้นนี้เส้นผ่าศูนย์กลางสิบเมตรนะครับคุณภาพใบปานกลางเราไว้หกสิบผล แต่ถ้าทุเรียนต้นนี้เนี่ย เป็นลำต้นเน่า เราจะต้องลดปริมาณจากหกสิบผลลงมาเหลือแค่สามผลต่อเส้นผ่าศูนย์กลางหนึ่งเมตรก็คือประมาณสามสิบผล นั่นหมายความว่า เราจะต้องไว้ปริมาณผลผลิตให้น้อยลง คือลดจำนวนผลลดจำนวนผู้ใช้พลังงาน หรืออาจจะต้องกลับมาดูอีกว่าถ้าสถานะของต้นที่เป็นอาการรากเน่าลำต้นเน่ามีความรุนแรงเราจะต้องไม่ไว้ผลผลิต เพื่อให้ ในส่วนของทุเรียนต้นนี้ มี เวลาในการไปซ่อมแซมคือพลังงานเนี่ยถ้าเอาไปเลี้ยงที่ผลต้นก็จะตาย เพราะพลังงานไม่พอแต่ถ้าไม่มีผล เขาก็จะนำพลังงานเหล่านี้มารักษาตัวเองมาปิดบาดแผลคือกลไกในธรรมชาติเนี่ยเขามีอยู่แล้วบางส่วนกับเราใส่ให้เขาไปอีกบางส่วน จึงย้ำว่า ผลผลิตในต้นที่มีอาการเจ็บป่วยนั้นเราก็ต้องไปประเมินอีกครั้งหนึ่งว่า ทุเรียนต้นนี้สามารถจะไว้ผลผลิตได้หรือไม่ แล้วได้ปริมาณเท่าไหร่ เรื่องนี้เรามีงานศึกษาครับเป็นความรู้เป็นเทคนิคการจัดการผมอธิบายอย่างนี้ว่า ในระหว่างนี้เป็นผลขนาดเล็ก ในการเป็นผลขนาดเล็กเนี่ยพี่น้องเกษตรกรจะไปปล่อยแบบธรรมชาติไม่ได้ คือเราก็จะต้องลดปริมาณผลหมายความว่าเอาจำนวนผลให้ลดลง เพื่อให้เขามีพลังงานเหลือไปซ่อมแซมใบไปซ่อมแซมบาดแผลที่เกิดจากลำต้นเน่า นี่คือสิ่งที่เราจะต้องปฏิบัติ หลังจากนั้น เราก็ต้องกลับมาดูต่อว่าหลังจากที่เราดำเนินการตัดแต่งผลลดปริมาณผลเราทำการรักษา ลำต้นเสร็จ สิ่งที่จะเป็นคำตอบให้กับเราได้ก็คือ พื้นฐานใบเดิม ถ้า พื้นฐานใบเดิมของเรายังมีความสดใสอยู่ ใบไม่กล้านใบไม่ซีดใบไม่สลดนะครับโดยเฉพาะสีของใบกับความสดใสก็คือใบเด้งใบเขียวแสดงว่าสิ่งที่เราดำเนินการมานั้นถูกต้องแล้ว แต่ในทำนองกลับกัน ถ้าลักษณะใบเริ่มจะซีดลงซีดลงแต่ผลโตนะ เราก็เห็นว่าผลมันโตถูกต้องครับ ผลกระทบตรงนี้มันเป็นลักษณะพฤติกรรม ถ้าเรายังคงเก็บทุเรียนไว้ในปริมาณที่มาก เราจะเริ่มเห็นความรุนแรงของต้นความเจ็บป่วยความเสียหายเกิดขึ้นหลังจากที่เราตัดผลต้นอาจจะต้องถึงกับล้มหายตายจากไปเลย เพราะฉะนั้นเราจะไม่รอถึงตรงนั้นนะครับ สิ่งที่เป็นคำตอบประการแรก เรื่องของผลนะเราดูได้นิดหน่อย ผลโตผลสดใสหนามก็ยังเขียวอยู่อ่ะอันนั้นคือส่วนหนึ่งแต่ส่วนที่สองครับตัวที่เป็นหลักคือพื้นฐานใบเดิมใบยังเขียวใบยังเด้งใบยังสดใสอยู่อ่ะตรงนี้ถือว่าเป็นคำตอบที่หนึ่ง ที่สำคัญเราก็ยังคงรักษาปริมาณผลตรงนี้ไว้ได้ ฝากสิ่งที่ดีๆจากผู้ให้การสนับสนุนรายการของเราก่อนนะครับเวลาที่เราฟังสาระต่างๆจะได้ฟังกันอย่างต่อเนื่อง
โทนิก อะโทนิกคือสาร เอ็น ซี พิเศษที่เข้มข้นและมากด้วยคุณภาพที่อยู่คู่กับเกษตรกรตลอดมา เพราะอะโทนิกได้รับการพัฒนาให้เป็นสารพลังงาน ส่งเสริมการสร้างราก กระตุ้นการแตกใบและดอก ส่งเสริมการเจริญเติบโตของผลเป็นอย่างดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ในสภาพดินฟ้าอากาศแปรปรวน ใช้อะโทนิกที่อัตรา บริษัทเจียไตจำกัดนำสิ่งดีๆสู่เกษตรกร
โรครากเน่าโคนเน่าเริ่มดื้อยาแล้ว ลามิน่าและไตรสารช่วยได้ ไตรสารคือเชื้อไตรโคเดอร์มาใช้ผสมน้ำรดโคนต้นให้ทั่วทรงพุ่มปีละ สองถึงสาม ครั้งแก้โรคโคนเน่ารากเน่า ลามิน่าคือเชื้อบาซิลลัสซับทิลิสใช้ผสมน้ำฉีดพ่นป้องกันเชื้อราที่กิ่งและใบที่เกิดจากราสีชมพูราไฟทอปธาราหรือผสมน้ำทาแผลเน่าก็ได้ หาซื้อได้ที่ไหนล่ะ ก็ที่ชัยพฤกษ์เกษตรทุกสาขา ปัจจุบันการผลิตพืชผลทางการเกษตรต้องประสบกับปัญหาความเสียหายอย่างมากทั้งที่เกิดจากศัตรูพืชและวิกฤตการณ์ดินฟ้าอากาศที่มีความแปรปรวนจนทำให้ต้นทุนการผลิตของเกษตรกรสูงขึ้นมากดังนั้นแนวทางหนึ่งที่ใช้ในการแก้ปัญหาคือเกษตรกรต้องเพิ่มปริมาณน้ำหนักต่อต้นหรือต่อไร่และเพิ่มมูลค่าสินค้าของผลผลิตห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตรได้นำเข้าอาหารเสริม ที เค ซอ ห้า เป็นอาหารเสริมที่ใช้เพิ่มน้ำหนักและคุณภาพรวมถึงป้องกันผลแตกผลร่วง
ซื้อได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีทุกสาขา
ไพราคอไพราคอไพราคอสารป้องกันและกำจัดเชื้อราออกฤทธิ์ป้องกันและรักษาไพราคอระยะปลอดฝนสั้นดูดซึมเข้าสู่ใบพืชได้อย่างรวดเร็วยับยั้งการระบาดของโรคใบติดใบไหม้แอนเทรคโนสและราสีชมพูในทุเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพทุเรียนปลอดโรคชาวสวนถูกใจใช้ไพราคอสินค้าคุณภาพจากบริษัทกรีนลีฟจำกัด
ไซฟามิน บี เค ไซฟามิน บี เค อะมิโนเข้มข้น เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมด สิบเก้า ชนิด ขั้วเหนียว ลดการหลุดร่วงตั้งแต่หางแย้ไหมจนถึงผลอ่อนได้อย่างดีเยี่ยม ลูกใหญ่ขึ้นทรงสวย ทนแรง ทนต่อสภาพอากาศแปรปรวน ใช้เพียง ห้าสิบซีซีเท่านั้น ป้องกันการหลุดร่วงเมื่อใด นึกถึงไซฟามิน บี เค สินค้าคุณภาพจากไซโฟ บริษัทเอราวัณเคมีเกษตร
ข่าวเด็ดเทคโนครอปตอนการเร่งผลอ่อนโตเร็ว ทุเรียน เงาะ ลองกอง มะม่วง และไม้ผลทุกชนิด ในระยะติดผลอ่อน ควรทำให้ผลเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่อง เร่งให้ผลโตเร็ว ป้องกันผลร่วง เพิ่มการติดผลด้วยการพ่น High Power สิบห้า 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 และเทรนเนอร์พ่น สองถึงสาม ครั้งทุกๆ เจ็ดถึงสิบ วัน และดินควรมีความชื้น High Power สิบห้า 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 และเทรนเนอร์จะทำให้ผลอ่อนโตเร็ว ลดการหลุดร่วง เพิ่มการติดผล High Power สิบห้า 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 และเทรนเนอร์ผลิตภัณฑ์ทรงคุณภาพจากเทคโนครอปหาซื้อได้ที่ร้านชัยพฤกษ์ทุกสาขา และร้านเคมีเกษตรใกล้บ้าน ปุ๋ยคือธาตุอาหารของพืช ปุ๋ยเคมีทำหน้าที่ส่งเสริมการเจริญเติบโต ปุ๋ยอินทรีย์ปรับปรุงดิน ดินดีต้องมีอินทรีย์วัตถุมาก ปุ๋ยดีต้องมีธาตุอาหารพืชครบถ้วนตามฉลาก
ทั้งหมดนี้มีอยู่ใน ปุ๋ยคนเขียว ปุ๋ยคนเขียวคือปุ๋ยเคมีที่มีปุ๋ยอินทรีย์อัดแท่งผสม จึงช่วยให้พืชต้นใหญ่ ใบงาม ออกดอกดีมีผลดก และที่สำคัญยังแก้ปัญหาดินเสื่อม ปุ๋ยคนเขียวมีให้เลือกหลายสูตร
ทุกสูตรนี้ผลิตโดย บริษัทออร์แกนิกจำกัดที่
หาซื้อปุ๋ยคนเขียวได้ที่ชัยพฤกษ์การเกษตรทุกสาขา ต้องการปุ๋ยครั้งใดใช้ปุ๋ยคนเขียว
ครับท่านสามารถที่จะหาซื้อได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน เราฟังสาระกันต่อเลยครับจากในช่วงที่หนึ่ง ประการต่อมาหลังจากที่ใบชุดนี้เขาพัฒนาเจริญเติบโตผลก็โตไป เราแต่งผลเรียบร้อยแล้ว เราไปดูต่อครับ ถึงเวลากำหนดสามเดือนเขาต้องแตกใบอ่อนถ้าทุเรียนต้นนั้นมีความเจ็บป่วยจากลำต้นเน่า เราลดปริมาณผลแล้ว เราดูจากพื้นฐานใบเก่าดำสดใสใบเด้งใบสดใสดีและถึงเวลาอาจจะหกสิบวันเจ็ดสิบวันแล้วเขาแตกใบอ่อน นั่นคือคำตอบที่ดีที่สุดสำหรับการที่เราจะไว้ผลผลิตทุเรียนเท่านี้ ตามที่ท่านไว้เดิม แต่ถ้าในขณะเดียวกัน ใบเขาเริ่มซีด ใบอ่อนไม่แตก ทั้งทั้งที่ใบเดิมก็ยังเดิมนั้นสดใสนั่นหมายความว่าท่านจะต้องกลับไปลดจำนวนผลอีกนะครับอันนี้คือกรณีต้นที่ ไม่สมบูรณ์ อันเกิดจากการเจ็บป่วย จากโรครากรำต้นเน่า คำตอบที่ดีที่สุด ที่จะเป็นตัวบ่งบอกให้กับพี่น้องเกษตรกรได้ก็คือ คุณภาพของใบ เดิมกับการแตกใบอ่อน ผมมีงานของผมเองนะครับซึ่งเราก็ดำเนินการรักษาโดยการอินเจคในตระกูลของสารในกลุ่มของฟอสไฟกับอะโทนิก เราฝังไปจำนวนหกเข็มเจ็ดเข็มแปดเข็มบางต้นก็สิบเข็ม หลังจากนั้นคุณภาพใบเขาก็ยังปกติ พอถึงอายุเจ็ดสิบวันเริ่มแตกใบอ่อน นั่นหมายความว่าทุเรียนต้นนี้เราสามารถไว้ผลผลิตได้ตามที่เราไว้ โจจนกระทั่งเก็บเกี่ยว บางครั้ง ในส่วนของ การแตกใบอ่อนอาจจะไม่ได้แตกตอน หกสิบเจ็ดสิบ วันเขาไปแตกนู่นเลยนะครับตอนใกล้เก็บเกี่ยว พอใกล้เก็บเกี่ยวเสร็จ เราก็เก็บเกี่ยวผลผลิต ใบอ่อนก็แตกออกมานั่นเป็นคำตอบที่ดีที่สุดสำหรับ ต้นที่มีความเสียหายจากโรคลำต้นเน่าแต่ถ้าอาการยังไม่เป็นไปดังแผนงานนี้ เราก็จะต้องทำการลดจำนวนผลลงมาอีก โดยการลดตัดแต่งนั่นเองครับ นอกจากในส่วนของ ใบเดิมคุณภาพใบเดิมลักษณะการแตกใบอ่อน เราสามารถที่จะมองต่อไปได้อีกในลักษณะของ ผลทุเรียน ผลทุเรียนเรามองว่าเป็นการเจริญเติบโตตามปกติแต่สิ่งหนึ่งที่เราจะเห็น ทุเรียนแสดงอาการหนามแดง หนามแดงยังไม่ใช่แค่คำตอบ แต่เราต้องไปดูลักษณะของหนามในระหว่างที่หนามเขาพลิกคือทุเรียนเนี่ยจะมีการพลิกหนามอยู่สองครั้ง ผลขนาดประมาณสัก สามถึงสี่สิบ วันครั้งหนึ่งก็ไปอีก ห้าถึงหกสิบ วันอีกครั้งหนึ่ง ถ้าเป็นหนามตีนหนามเล็ก นะครับหนามหยี ก็คือหนามเรียวหนามเล็กหนามที นั่นหมายความว่าเป็นคำตอบว่าลักษณะของการเบ่งพลู เขาไม่ค่อยพัฒนา ก็เป็นภาษาอีกภาษาหนึ่งที่จะบอกให้เรารู้ว่า ทุเรียนของเรา จำนวนผลมากเกินไป ลักษณะหนามเป็นลายไทยความสมบูรณ์ไม่พอเราก็จะต้องมีความจำเป็นในการลดปริมาณผลลงมาอีก อันนี้เป็นภาษาที่เรามองได้ที่ผล เคยมีคำถามเหมือนกันนะครับว่า แล้วถ้าเรา มองในลักษณะหนามลายไทยก็คือหนามเล็กหนามเรียวหนามสีน้ำตาลหนามก็คือภูไม่เบ่งนั่นเองแหละครับ ถ้าเราเติมพลังงานไปที่ผลพี่น้องเกษตรกรครับเราต้องเข้าใจนะครับว่าการเติมพลังงานไปที่ผลมันไม่ได้แก้ปัญหาโดยตรงแต่เป็นการ แก้ปัญหาปลายเหตุหรือเป็นการตกแต่ง การที่เราจะให้ ทุเรียนมีการพัฒนาก็ต้องมาจากทางระบบรากธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริม นั่นคือส่วนที่หนึ่งมีน้ำเป็นตัวนำพา ส่วนแล้วที่สองคือให้ไปที่ใบใบเผื่อผลเท่านั้นเองนะครับซึ่งการให้ไปที่ใบนั้นใบเขาก็ยังรับสามารถปัจจัยและก็นำไปที่ผลได้ ส่วนกรณีถ้าทุเรียนหนามเขาเป็นแบบนี้แล้ว เราจะเจาะไปที่ผลโดยตรง ได้แค่สี ได้แค่ความสดใสไม่สามารถที่จะไปพัฒนาหรือไปปรับปรุงหรือเร่งคุณภาพได้ ดังนั้นผมจึงต้องนำเอาเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟังเพื่อให้พี่น้องเกษตรกรได้เห็นภาพนะครับว่า ในสวนทุเรียนของเราเนี่ย ในหนึ่งร้อยต้น หรือในสองร้อยต้นสามร้อยต้นก็แล้วแต่เราก็จะแยกทั้งที่มีผลผลิตมาก มีผลผลิตน้อยและก็ไม่ให้ผลผลิตอันนั้นคือปริมาณผลผลิต แต่ถ้าเราดูจากความสมบูรณ์ สมบูรณ์ดี สมบูรณ์ปานกลาง และก็มีความเจ็บป่วย วันนี้เราต้องให้น้ำหนักความสำคัญกับในส่วนของรายละเอียด บางท่านก็บอกว่าเรามีความสามารถที่จะ ดันเอาคุณภาพของผลได้ ถูกต้องครับอันนี้อยู่ที่ดุลพินิจของพินัสกรถ้าท่าน เห็นว่า เรามีผลผลิตน้อยเรามีความจำเป็นที่จะต้อง เพิ่มปริมาณผลผลิตจากจำนวนผลที่มีอยู่ผมนำเรียนว่าเราก็ไปเพิ่มจำนวนผลในส่วนของต้นที่คุณภาพใบดีกับใบปานกลาง ส่วนในต้นที่เจ็บป่วยไม่น่าจะเป็นแนวทางที่นำมาใช้ แต่ว่าถ้าต้นที่เจ็บป่วยแล้วสามารถที่จะพัฒนาคือดูจากคุณภาพใบเดิม ดูจากคุณภาพของใบอ่อนที่ออกดูจากสีของหนามแล้วเข้าไปได้อย่างนี้เป็นคำตอบครับเราสามารถที่จะเร่ง ความสมบูรณ์เข้าไป จากการให้น้ำห่างก็ต้องเป็นการให้น้ำถี่จากการให้ปุ๋ยครั้งเดียวก็ต้องเป็นการให้ทางระบบน้ำ ก็คือ ในหนึ่งหนึ่งรอบเดือนเนี่ยท่านให้ปุ๋ยบำรุงผลหนึ่งครั้ง ในหนึ่งรอบเดือนตรงนี้ทุกๆสิบวันท่านจะต้องเอาปุ๋ยเหล่านี้ไปให้ทางระบบน้ำ หรือให้ไปพร้อมกับการให้น้ำในปริมาณที่น้อย ผมเคยทำเรื่องนี้แล้วเป็นผลชัดเจนเลยนะครับว่าเขาสามารถที่จะไปเพิ่มผลผลิตได้ นั่นก็คือทางระบบน้ำ ทางระบบน้ำเนี่ยอาจจะใช้โดยการเข้าไปทางท่อน้ำเมนหรือท่านก็ทำการละลายในถังแล้วใช้สายพ่นยาหรือเครื่องพ่นยาลาด หรือ อีกแนวทางหนึ่งคือท่านให้ไปท่านหว่านไปพร้อมกับการให้น้ำ ซึ่งเราอาจจะเอาปุ๋ยทางใบต้นทุนต่ำหรือปุ๋ยเม็ดที่สามารถละลายน้ำได้เร็วเนี่ยไปเพิ่มเข้าไปถ้าท่านทำได้ตรงนี้เราจะสามารถเติมขนาดน้ำหนักและก็คุณภาพได้ อันนี้คือกรณีต้องการที่จะรักษาไว้ผลผลิตเพราะว่าผลผลิตปีนี้ก็เรียนกันตรงไปตรงมาว่าผลผลิตมันค่อนข้างจะน้อย ถึงน้อยมากนะครับ บางสวน เท่านั้นเองที่ว่ามีผลผลิตดีมีผลผลิต ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็อยากจะย้ำในช่วงท้ายสาระวันนี้ว่าสิ่งที่จะเป็นคำตอบว่าการไว้ผลผลิตทุเรียนที่พอดีเนี่ย มันอยู่ตรงคำตอบไหนคำตอบแรก การพัฒนาผลเป็นปกติ การมองไปที่สีผลก็เขียวสดใส เรามองไปที่คุณภาพใบรุ่นเก่า เป็นใบดีมีความสดใส นะครับใบดีดใบเด้ง ก็คือเอามือไปกำเขาก็ยังดีดตัวออก และสามมีสภาวะการแตกใบอ่อนเป็นปกติ นี่คือหลักสำคัญในการ ตรวจถ้าเราพบว่าไม่เป็นไปตามนี้เราก็ลดตัดแต่งหรือลดปริมาณผลลงค่อยๆลดลงจากผลที่ไม่พัฒนา มันเป็นการตัดสินใจที่ง่าย และถ้าเรายังต้องการที่จะเพิ่มรักษาไว้ซึ่งผลผลิต ให้มีปริมาณที่มากขึ้น น้ำธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมทางระบบราก มาเป็นลำดับที่หนึ่ง เราอาจจะต้องปรับความถี่ขึ้นมาโดยให้ปุ๋ยทางระบบน้ำ และสำหรับในเช้าวันนี้เวลาของเราหมดลงพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีครับ